อ๋อมสกาวใจรถเกิดอุบัติเหตุ ชาวเน็ตตาดีแห่โฟกัสป้ายทะเบียนเสี่ยงโชคงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชค ทราบกันดีว่านักแสดงคุณอ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์ปัจจุบันนั้นหันมาชื่นชอบการเสี่ยงโชค จนเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาติดตามอย่างมากมาย รวมไปถึงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องจอมทัพที่ให้หวยแม่นๆกับคุณอ๋อมสกาวใจจนถูกหวยทุกงวด เลยทำให้มีแฟนคลับรอติดตามเลขเด็ดแทบทุกงวด ล่าสุดคุณอ๋อมสกาวใจฟาดเคราะห์ใหญ่หลังรถเกิดอุบัติเหตุ ชาวเน็ตตาดีแห่โฟกัสป้ายทะเบียนเสี่ยงโชคงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยงานนี้คุณอ๋อมสกาวใจก็ได้โพสต์ทะเบียนรถหนึ่งสองและระบุข้อความว่าแต่เช้าเลยแม่เอ้ยท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นงวดนี้รับโชคใหญ่แน่ๆค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับท่านใดกำลังมองหาแนวทางซื้อหวยออนไลน์กดมาที่ลิงก์ด้านล่างหรือท่านใดที่อยากได้เลขเด็ดจากหวยรัฐบาลหวยลาวหวยฮานอยหวยพม่าติดตามในคลิปต่อไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ